สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นด้วยเด็กเก่งเด็กน่ารักที่จังหวัดพังงาครับ ชายหาดบางสักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนท้องถิ่นและคนในจังหวัดใกล้เคียง พาครอบครัวมาพักผ่อนปูเสื่อกางเต็นท์เล่นน้ำทะเลในช่วงวันหยุดทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้จากการขายของขายอาหารเป็นกอบเป็นกำหนึ่งในแม่ค้าที่มีรายได้จากการขายของรับประทานทุกวันหยุดก็คือสาวน้อยคนนี้ครับ เด็กหญิงภัทรวดีมากจันทร์ น้องนิวครับอายุ สิบสาม ปี นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เธอขายสินค้าสองอย่าง มือข้างซ้ายถือตะกร้าไข่ปิ้งขายเป็นชุด ชุดหนึ่งไข่สี่ฟองขายยี่สิบบาท ส่วนมือข้างขวาถือถุงขายข้าวเกรียบทอดชุดละยี่สิบบาท
ร้อนๆก็มี
เอาไข่ให้เด็กก็ได้
ปกติเธอขายคนเดียวครับแต่บางวันถ้าน้องชายว่างจะมาช่วยพี่สาวขายด้วยเวลาน้องกับพี่ช่วยกันขายลูกค้าจะชอบใจมาก เพราะการพูดเชิญชวนให้ซื้อไข่ปิ้งกับข้าวเกรียบทอดประสานเสียงกันน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆไม่เชื่อลองตั้งใจฟังครับเธอบอกว่าไข่ปิ้งของเธออร่อยเพราะเป็นไข่ปิ้งจริงๆไม่ใช่ต้มให้ไข่สุกแล้วเอามาปิ้งทีหลัง
ไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้รสเค็มค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
เอาไข่ปิ้งค่ะ
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะมีปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
นิวขายของมาหนึ่งปีแล้ว รายได้วันละ สามถึงสี่ร้อย บาท
แล้ววันนี้วันนี้เรามาขายอะไร
ไข่ปิ้งกับข้าวเกรียบทอดค่ะ
เราเรียนอยู่ชั้นปไหนลูก
ปหกค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้เรามาขายไข่ไข่ปิ้งกับ
แม่ค่ะ
ขายดีไหมวันนี้
ได้อยู่ค่ะ
ลูกค้าอุดหนุนเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
ไม่ต้องกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้รสเค็มค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะมีปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
เป็นเด็กดีและเด็กน่ารักจริงๆครับ นอกโลกต่อมาไปกาญจนบุรี มาที่วัดเทวสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีจัดงานแถลงข่าวเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวย พร้อมจัดให้มีพิธีอธิษฐานจิต เพื่อความเป็นสิริมงคลของป้ายทะเบียนสามร้อยเอ็ดหรือสามร้อยหนึ่งหมายเลข กระบวนการแถลงข่าว และพิธีอธิษฐานจิต มีการไลฟ์สดครับเพราะการประมูลป้ายทะเบียนครั้งนี้เป็นการประมูลแบบออนไลน์ เนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ดูการจัดแสงและเสียงสิครับทำอย่างพิถีพิถันจริงๆ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมประมูลผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม สองห้าหกห้า ยื่นประมูลได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ครับ จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีนี้
เพื่อให้ประชาชน ที่สนใจเข้าร่วมประมูล
คนชอบทะเบียนเลขสวยพลาดไม่ได้ครับงานนี้ นอกลู่ต่อมาไปชลบุรี แตงโมที่เห็นอยู่นี้เป็นแตงโมของนิชชาฟาร์มอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เป็นแตงโมพันธุ์ญี่ปุ่นครับ เนื้อสีแดงชื่อพันธุ์ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าพระอาทิตย์สีแดง ส่วนเนื้อสีเหลือง ชื่อแปลว่าดวงพระจันทร์สีเหลือง เจ้าของคือสุภาพสตรีท่านนี้ครับ คุณนิชชาแก้วสุริยา ช่วงปีใหม่ ผู้คนมาอุดหนุนกันเยอะจริงๆ เข้าคิวกันยาวเหยียด แต่ละคนซื้อคนละสองลูก ไม่ว่าจะเดินมา ขับมอเตอร์ไซค์มา หรือนั่งรถยนต์มา ซื้อคนละสองลูกเท่ากันทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ย
แต่พอสังเกตให้ดี ทุกคนไม่ได้ซื้อครับ เพราะวันนี้คุณนิชาประกาศมอบความสุขช่วงปีใหม่ให้ลูกค้าทุกคนด้วยการแจกแตงโมคนละสองลูกจำนวนทั้งสิ้น ห้า ตัน หรือ ห้าพัน กิโลกรัม
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ พาไปฝากญาติได้
เป็นแตงโมพันธุ์ใหม่ ถือเป็นการแจกเพื่อแนะนำตัวให้ทดลองชิม ดูครับ เอามากองข้างถนน แล้วก็แจก หมดก็ขนมาเติม เนี่ยครับ ทุกคนมีความสุข สุขจริงๆ
ปีนะคะนิชาอยากส่งมอบสิ่งดีๆเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะด้วยแตงโมสายพันธุ์ใหม่ของเราเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ว่าไม่ว่าจะวิกฤตขนาดไหนนะคะก็ช่วยอุดหนุนกันตลอดเวลาเลยค่ะ สุขสันต์ปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่จากนิชาฟาร์มนะคะ
ของฟรีของดีเจ้าของใจดีอีกต่างหาก นอกลู่สุดท้ายไปแพร่ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานช็อปคุ้มครบจบที่เดียวที่จังหวัดแพร่ งานนี้จัดที่บริเวณตรงข้ามอนุสาวรีย์พระยาชัยบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ วันเปิดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ คุณสมหวังพ่วงบางโพเป็นประธานในพิธี ภายในงานมีผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP งานฝีมืองานหัตถกรรม ของกินของใช้มากมาย โดยเฉพาะสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่เป็นสินค้า OTOP ระดับ ห้า ดาว มีให้เลือกละลานตา ทั้งผ้าหม้อห้อม ผ้าซิ่นตีนจก และเฟอร์นิเจอร์ไม้สักทอง สวยทั้งนั้นครับ เป็นงานฝีมือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาชมงานทุกคืน พอเดินมากๆ เกิดอาการปวดเมื่อย เส้นตึง ในงานมีร้านขายสมุนไพร และมีบริการจับเส้นบีบกล้ามเนื้อให้หายเมื่อย ผู้ว่าใช้บริการทันทีครับ แม่หมอคลายเส้นให้ท่านผู้ว่า พร้อมกับหันหน้าไปอธิบายคุณนายท่านผู้ว่า วันนวดยังไงทำยังไงได้ผลอย่างไร เผื่อว่าคุณนายจะได้จำไว้ นวดให้ท่านผู้ว่าเมื่อยามจำเป็น
ระหว่างเลือดลมคนดีมันก็ ทำให้ร่างกายอะไร ผิวพรรณ
โฟค่ะโฟค่ะ
โฟโฟ โฟคือ นวดไหนดีอะ
อันนี้จะได้ทาน้ำมันแล้วทำด้วยจะจะเนียนมากค่ะจะเข้ากันนะคะ
ท่านผู้ว่ากับคุณนายไม่ทราบว่าใครนวดให้ใครกันแน่ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่